เราเกิดมาส่วนใหญ่แล้ว โดนคนอื่นนั้นสะกดจิต หรือโปรแกรมสมองของเราไว้ หรือเหมือนเราถูกสาป คุณไม่รู้หรอกว่าความคิดส่วนใหญ่ที่คุณมี ไม่ว่าจะนั่งคิด นอนคิด หรือคุณยืนคิดก็ตาม มันไม่ใช่ของคุณเลย สิ่งที่คุณคิดทุกวันหลายๆอย่าง มันมาจากคนอื่น พ่อแม่ โรงเรียน ศาสนา สื่อต่างๆ เรื่องเหล่านี้คุณต้องระวัง เพราะว่าคนอื่นพยายามยัดผลประโยชน์ของเขามาให้เรา ถ้าคุณคิดไม่เที่ยงแบบกาลามสูตรที่พระพุทธเจ้าสอน เราจะไม่คิดเรื่องของเรา และไม่คิดผลประโยชน์ของเรา จงอย่าเชื่อตั้งแต่แรก สิ่งใดก็ตามที่ให้พลังชีวิต คุณกำลังมาถูกทาง สิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิต นั่นแหละ คุณกำลังมาผิดทาง ทุกๆความเชื่อ จะนำมาซึ่งหลักฐานที่จะสนับสนุนสิ่งนั้น ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวย คลิปนี้ บ๊ายบาย